อันนี้เป็น switching thyristor ตัวเดียวนะ แต่เรามาใส่ protect เพิ่ม ขา E จะมี สองจุดสอง โอห์ม ใส่หนึ่งโอห์มก็ได้ แล้วตัวนี้ถ้ากระแสเกิน tr จะ on ขา base จะ ลงกาว อันนี้ไฟออก สิบสามจุดสี่ ประมาณนี้ อันนี้เราจะลองที่โหลด ยี่สิบสอง โอห์ม ความถี่ประมาณ ถ้ามีโหลดประมาณ หนึ่งร้อย เค ไฟประมาณเหลือ สิบเอ็ด โวลต์ คราวนี้เราจะเอา แปด โอห์มใส่นะ มันจะ protect คือมันจะ กระดอกไฟลง ผมที่ อาร์ แปด โอห์มนะ มัน protect นะ ไฟเหลือสองโวลต์ แต่ก็ไม่ได้พังนะ